ส่วนลูกท้อหรือลูกพีซบนดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้กำลังสุกครับ ชาวสวนกำลังเร่งเก็บผลผลิตซึ่งจะให้ผลผลิตในช่วงปลายเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ ลูกท้อหรือพีซเป็นผลไม้เมืองหนาวการปลูกพืชชนิดนี้ ต้องปลูกบนพื้นที่สูงที่มีอากาศหนาวเย็นเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่เก็บได้ละ
ตอนเราแกะเราก็
อืม
แกะง่ายครับ
อันนี้ ก็คือจะเด็ดทั้งถุงแบบนี้เลย
ใช่ครับผมเด็ดทั้งถุงแบบนี้เลย
เราต้องเก็บ ประมาณอันนี้ยังไงฮะดูยังไงว่าเก็บได้
ดูสีของมันเพราะว่าพันเจนเนี่ยมันจะออกสีเหลืองสีเหลืองเลย ครับผมก็คือดูว่าพื้นผิวของมันเนี่ยเหลืองสัก70%ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่ากำลังดี ครับผมพอเราเด็ดลงมาแล้วเนี่ยถ้าเราไว้ใน ยังมันยังเก็บได้อีกเป็นอาทิตย์ใช่ครับ
ลูกนี้ถือว่าโอเคไหม
ถือว่าโอเคครับเพราะว่าถ้าเราส่งเนี่ย ส่งไปถึง2-3 วันเนี่ยมันกำลังดีเลย
ปีนี้สภาพอากาศร้อนและเจอลูกเห็บทำให้ผลผลิตปีนี้ไม่มากทำให้มีไม่พอขายนะครับโดยเฉพาะผลขนาดใหญ่ที่เป็นที่ต้องการของตลาด
อิงครับแต่ละวันมีออเดอร์เข้ามาเยอะไหม
ก็เรื่อยๆนะคะ วันหนึ่งเนี่ยค่ะที่เราส่งออเดอร์เนี่ยประมาณ40-50 โลน่าจะได้นะคะถ้าออนไลน์นะคะ
อืมถือว่าเยอะไหม
ถือว่าปีนี้นี่ถือว่าอยู่ในระดับโอเคอยู่นะคะแต่ว่ายังเพราะว่าปีนี้มันโดนลูกเห็บก็เลยยังไม่กล้ารับออเดอร์เยอะอะค่ะ
อืม อืมส่วนใหญ่ลูกค้าเขาสั่งออเดอร์เกรดประมาณไหนครับที่
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เขาสั่งจะเป็นกล่อง5 โลกับ3 โลมากกว่าค่ะส่วนใหญ่
อืมก็ค่าเกรดกันไป
ใช่ค่ะ
เกรดไหนนิยมสุดกินลูก
นิยมสุดนี่น่าจะเป็นเอสตานะคะเพราะว่ามันจะลูกใหญ่แล้วก็เนื้อมันก็ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วอร่อยกว่าอยู่แล้วฉ่ำกว่า
อืม อืม
ค่ะ
แต่ปี
เช่นเดียวกับผลไม้เมืองหนาวชนิดอื่นๆเช่นลูกไหนและเชอรี่ก็เริ่มให้ผลผลิตในเดือนนี้เช่นเดียวกัน ประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอชัยปราการจึงร่วมกับชุมชนเตรียมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพืชเมืองหนาว
แหล่งท่องเที่ยวที่เรามีอยู่ก็พัฒนาให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวใหม่รวมถึงท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับเพราะว่าเรามีพืชเมืองหนาวซึ่งมีหลายอย่างเลยอยู่บนดอยสูงนี้นะครับแล้วรวมถึงเป็นเส้นทางที่ถ้าเกิดจะขึ้นลงอ่างขางอะไรอย่างเงี้ยเรามีเส้นทางซึ่งเดินทางปลอดภัยแล้วตลอดเส้นทางเนี่ยก็สามารถที่จะไป ท่องเที่ยวได้ตลอดเส้นทางนี้ครับ
สำหรับดอยอ่างขางเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่มีเส้นทางขึ้นได้ทั้งที่อำเภอฝางและอำเภอชัยปราการ แต่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวในเฉพาะช่วงฤดูหนาวเท่านั้นนะครับทำให้ชาวบ้านและภาคการท่องเที่ยวมีความพยายามส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมชุมชนชาวจีนให้สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน